สวัสดีค่ะวันนี้ครูลิลลี่มาใน ยุค 60 50 6 60 70 สิ 70 80 80 ไม่ใช่จะประมาณ 60 70 เนาะเป็นยุคผิดถูกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะครูลิลลี่ก็คาดคะเนเอาเองอะค่ะ เป็นยุคช่วงที่ ทองกวาวอะไรอย่างนี้นะคะ ทองกวาวมนต์รักลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งครูลิลลี่ก็ยังเด็กอยู่นะก็ทีนี้คุณ จะไว้อาลัยคุณพรศักดิ์ส่องแสงในแง่ของคนยุคเก่าคุณลิลลี่ก็จับประเด็นเรื่องของยุคนั้นนะเอามาพูดเนาะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะคุณลิลลี่ก็ไม่เก่งประวัติศาสตร์แต่คุณลิลลี่เก่งประสบการณ์แล้วก็จำ บางอย่างได้ค่อนข้างดีเนาะแต่ของคุณพรศักดิ์เนี่ยเป็นลูกทุ่งแนวอีสานคุณลิลลี่เนี่ยไม่ได้เป็น รสนิยมแบบนั้นนะแต่คุณลิลลี่ก็ฟังนะคะแล้วก็ดังมากเลยแล้วก็ มาสัมผัสคุณพรศักดิ์ส่องแสงเมื่อไม่นานมานี้เองที่คุณพรศักดิ์ ส่องแสงเล่าถึงตัวเองไปอยู่อเมริกาแล้วไปร้องเพลงเป็นยังไงบ้างก็รู้สึกดีแล้วก็ทำไมต้องฟังเนาะเป็นความรู้สึกว่า เขาเป็นผู้ชายแท้ๆนะอันนี้คุยกับคนนู้นคนนี้เขาบอกว่าเป็นธรรมชาติใช่เป็นผู้ชายที่เป็นธรรมชาติแล้วครูก็ไม่เห็นลักษณะของ การเสแสร้งหรือปรุงแต่งอะไรมากมายนะเหมือนเธอพูดก็พูดแบบชาวบ้านชาวบ้านเป็นชาวบ้านที่บังเอิญเป็นนักร้องแล้วก็ดังเราก็เลยเห็นธรรมชาติของผู้ชายแท้ๆโดย เราจับความรู้สึกได้เรารู้สึกนับถือแล้วก็ ชื่นชมในตัวคุณพรศักดิ์เมื่อคุณพรศักดิ์เสียแล้วเนี่ยดิฉันก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็เสียดายเนาะในความสามารถแล้วเป็นผู้ชายธรรมดาที่เราอยากเห็นเขาในบั้นปลายเนาะแต่ดูแล้วเขาเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความสุขเขาบอกว่าเขาต้องการแค่มีความสุขมีกินมีใช้ไปหาหมออะไรเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาหมอได้อย่างแบบไม่ถึงกับลำบากมากซึ่งเป็น วิธีการเดียวกับของดิฉันเลยค่ะแต่ดิฉันค่อนข้างจะ มีความ ถ้าอะไรอาจจะอัปเดตนิดนึงเราอยู่ในกรุงเทพนะคะแล้วก็มารู้สึกทำใจได้เมื่อศึกษาธรรมะมากๆแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วก็พยายามจะ เรียนรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากลำบากดิ้นรนกระเสือกกระสนจนต้องเอาเปรียบตัวเองนะคะทำให้ตัวเองทุกข์ยากก็เลยมันเป็นวิธีเดียวก็คือเราต้องเป็นคนธรรมดาให้มากที่สุด ไม่เป็นคนที่อะไรนะ spoil ตัวเองเกิน สำหรับคนที่เป็นคนพื้นฐานยากจนแล้วก็ขี้กลัวนะก็ทำมาพอสมควรแต่เมื่อถึงระยะอายุประมาณนี้50 60 ก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่า ไม่มีอะไรมั่นคงเท่ากับความคิดที่ มั่นคงแล้วเป็นจิตใจที่แน่วแน่ในการที่จะใช้ชีวิตยังไงแล้วก็กล้าที่จะอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเขาเรียกอะไรมีสติแล้วรู้เท่าทันนะ ก็เหมือนช่วงโควิดเนี่ยดิฉันก็เตรียม prepare อะไรไว้หมดเลยก็มีช่วงนี้แต่รู้สึกว่าเริ่มลำบากและเริ่มเงินมันเริ่มหมดแล้วก็อึดอัดแล้วแต่ก็บังเอิญ ก็โชคดีว่าช่วงนี้เริ่มคลี่คลายแล้วคุณลิลลี่ก็เริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างถูกต้องมาตลอดเพราะนั้นเวลาที่เกิดอะไรขึ้นหนักหนาเนี่ยคุณลิลลี่ก็สามารถผ่านไปได้นะก็บังเอิญมีเพื่อนคือคู่ครองที่ดีแล้วก็คอย support กันนะคะก็เลยเราทำให้เรา ไม่เกิดอาการหรือปัญหามากมายในเรื่องของเรื่องโควิดนะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนี่คือวิธีคิดของคนรุ่นเก่าที่มีความมั่นคงในด้านความคิดการกระทำเนาะแล้วก็ เจตนาเป้าหมายก็ฉะนั้นก็จะไม่รู้สึกลำบากอะไรถึงได้ตรงกันนะเว้ยทำไมเรารู้สึกชื่นชมมันแทบจะสัมผัสจะไม่ค่อยรู้เลยล่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ติดตามเนาะเพราะเขาเป็นค่อนข้างอีสานแท้ก็แต่เราเป็นคนไวไงเราจะรู้สึกว่าเราฟังใครพูดอะไรเนี่ยเราจะรู้สัมผัสแต่เรายังแยกไม่ออกว่ามันคืออะไรแต่เมื่อเขาเสียไปแล้วเนี่ยคุณลิลลี่ก็รู้สึก แสดงความไว้อาลัยแล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความคิดธรรมดาดีแล้วดิฉันก็เป็นแบบนั้นนะคะคือเราไม่จะตื่นตระหนกเวลาที่ใครบอกโอ๊ยรวยเท่านั้นรวยเท่านี้ อายุน้อยร้อยล้านเนี่ยมันก็จะเป็นบ้ากันแบบทั้งประเทศนะคะทุกคนอยากจะรวยเร็วๆอยากจะใช้เวลาสั้นๆจนเป็นบ้าเป็นอะไรที่เสียสติกันหมดแล้วจ้องแต่แบบนั้นซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากมันจะเหมือน1%อะนะหรือว่าตัวอสุจิอะค่ะวิ่งเป็นกี่ร้อยกี่พันล้านตัวกว่าจะเข้าไปได้วินที่จะชนะเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวฉะนั้นก็ให้มีสติกันให้มากๆนะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็คุ้นเคยแล้วสามารถเติบโตไปให้เขาเรียกอะไรให้ มั่นคงดีกว่านะเราอย่าถูกกระแสของความอยากมีอยากได้อยากเป็นจนเราขาดสติเนาะแต่ขอให้มีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความอยากได้เป็นธรรมดาติดตัวไว้เพื่อจะเป็นไฟสุมให้เรามีพละกำลังที่จะต่อสู้ชีวิตนะคะก็คุณลิลลี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต่อสู้แล้วก็ผ่านชีวิตมาอย่างมากมายเหมือนคุณลิลลี่แล้วก็เป็นประวัติชีวิตเนาะอย่างคุณลิลลี่ก็แต่งย้อนยุคเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าเราผ่านมากี่ยุคกี่สมัยแล้วเนาะเตือนสติว่า มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ขนาดนั้นก็ขอให้มีสติหน่อยทบทวนตัวเองแล้วก็ ไม่งั้นทุกคนเป็นบ้ามาบอกว่าตัวเองสำเร็จสำเร็จเป็นกี่ล้านกี่ล้านซึ่งมันน้อยนะมีคนทำได้ก็ต้องชื่นชมนะคะเราก็ต้องยอมรับเขาแต่อะไรที่ทำไม่ได้เราก็อย่าไปเสแสร้งหรือว่าหลอกใครทำให้สังคมมันเน่าเฟะไปมากกว่านี้ก็ขอเตือนสติแล้วกันนะคะเพราะเป็นคนที่เข้าใจอะไรมากๆแล้วก็ ค่อนข้างมีเหตุผลนะแต่ขอให้ทะเยอทะยานค่ะไม่ได้ผิดอะไรแต่ให้มีเป้าหมายที่มั่นคงแล้วก็แน่วแน่เนาะค่อยๆทำไปทีละ step ไม่มีใคร ทำอะไรแล้วร่ำรวยขนาดนั้นได้หลายคนหรอกเนาะแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เราจะเอามายกเป็นทั้งขบวนการสังคมทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะดิ้นรนจนขาดสติแล้วก็ขาดความสุขเนาะ สังคมที่ไหนที่ไม่มีความสุขมีความแต่ดิ้นรนมากเกินไปก็จะเป็นสังคมที่ขาดสติแล้ว ยากที่จะสำเร็จนะ ยากนะโดยความบริสุทธิ์หรือความดีหรือว่าโดยความซื่อสัตย์หรือว่าโดยความสุจริตเอาแค่สุจริตแล้วกันก็ค่อนข้างยากฉะนั้นเราจะทำผิดแล้วก็ต้องมานั่งเสียใจเนาะก็ฝากไว้เท่านี้คุณลิลลี่ก็ขอไว้อาลัยคุณพรศักดิ์ส่องแสงในแง่ของ ผู้ชมผู้ฟังเนาะแล้วเราอยู่ในสังคมร่วมสมัยเดียวกันก็ขอให้คุณพรศักดิ์ส่องแสง ได้ไปสู่ภพชาติที่ดีนะคะแล้วก็ เกิดชาติไหนก็มาร้องเพลงให้พวกเราฟังให้มีความสุขกันนะคะขอบคุณมากค่ะคุณลิลลี่ก็ลาไปก่อนกับเรื่องราวเก่าๆหรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่คุณลิลลี่พอจำได้แล้วก็เอามาขยายให้เราฟังกันนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ